ยิงกระจายแฮร์รี่เคนดาวยิงบาเยิร์นทุบสถิติลีกเยอรมนีหลังกดสองตุงเกมล่าสุดแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในศึกบุนเดสลีกาโดยกลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดใน สิบเอ็ด นัดแรกหลังจากที่ยิงประตูคนเดียว สอง ประตูช่วยบาเยิร์นมิวนิกเก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาอดีตดาวยิงท็อตแนมฮอตสเปอร์ซัดสองลูกในเกมเสือใต้ถล่มไฮเดนไฮม์ สองต่อศูนย์ ซึ่งทั้งสองประตูนั้นถือเป็นลูกที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ในการลงเล่นลีกสูงสุดของเยอรมนีซีซั่นแรกและนำเป็นดาวซัลโวแต่ผู้เดียวเป็นที่เรียบร้อยโดยตัวเลขดังกล่าวยังทำให้เคนเป็นเจ้าของสถิติยิงประตูสูงสุดหลังผ่าน แปดสิบเอ็ด นัดแรกได้สำเร็จทำลายสถิติเดิมของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้อดีตกองหน้าบาเยิร์นคนก่อนที่ทำเอาไว้ สิบหก ประตูลงได้นอกจากนี้การประสานงานระหว่างเคนและเลรอยซาเน่ปีกตัวเก่งของบาเยิร์นยังสร้างสถิติของซีซั่นนี้โดยทั้งคู่ทำประตูรวมกันไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลูกและอีก สิบ แอสซิสต์ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ